ดูครบ3 นาที อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวน้ำกันนะคะ มาพบกับช่องแปมแอนยูโร channel ค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีเกี๊ยวค่ะ ไส้กรอกรสเนยนะคะรสชีสนะคะ
เนยสี
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูเด้งนะคะ หมูเด้งค่ะ ก็จะมีน้ำด้วยนะคะ ไว้ทานะคะ
ทานี่
ค่ะ น้องยูโรจะพาทุกคนไปทำดอกทานตะวันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
นี่เอาอันนี้มาก่อนครับ
แผ่นเกี๊ยวขึ้นมา1แผ่นนะคะทุกคน แล้วก็ทามุมนะคะ
แล้วก็ ทามือ
แล้วก็ตีดลงไปค่ะ แล้วก็ตัด ระวังโดนมือตัวเองด้วยนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาน้ำมาทาอีกนะคะ เราจะเอาไส้กรอกใส่ตรงกลางค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ดอกทานตะวันสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดค่ะทุกคน ได้ยังคะพี่ยูโร
ได้แล้วครับ แล้วก็เอาน้ำทาตรงนี้อีก
มาแข่งกันไหม ว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน
ไม่อยากแข่งครับ
ทำไมล่ะคะ
ไม่สนุก
กลัวแพ้เหรอคะ
ไม่สนุก
ทำไมไม่สนุก แล้วยูโรอยากแข่งอะไรล่ะคะ
ไม่อยากแข่ง
แข่งสิถึงสนุก
ไม่สนุก
นี่ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำทา
ได้ 2ดอกแล้วนะคะ พี่ยูโรยังไม่ได้สักดอกเลยค่ะ
ได้หนึ่งดอก
ดอกทานตะวันนะคะ ไส้กรอกนี้เราจะเอามาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ สับให้ได้5ชิ้นนะคะทุกคน นี้นะแล้วเราก็มา
แล้วก็เอา
สับระวังโดนมือตัวเองด้วยนะคะ มีดนะ
มีดอันตราย
นี่ค่ะ ก็ทำเป็นเฉียงเป็นแฉก เฉียงแบบนี้นะคะ พี่ยูโรได้กี่อันแล้วคะ
หนึ่ง
ไหนคะ
นี่
สวยหรือเปล่าคะ อู้พี่ยูโรก็ทำสวยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปทอดดูนะคะว่าจะสวยไหม ให้มันโดนมีดสิครับ อู้ ตุ๊กแกร้อง 1 2
เลขที่ออก
3
เลขที่ออก
4
4แล้วทุกคน
5 6 7
7
8 เอา
8 8
7เอง หวยจะออก7นะคะทุกคนใช่ไหมพี่ยูโร
ใช่ครับ
มีตุ๊กแกบอกด้วย27เหรอ
เลขที่ออก 27
27หัวแล้วพี่ยูโรเนี่ย
ฟังไม่ออก
อันนี้ก็จะห่อหมูเด้งนะคะหมูเด้งหมูเด้งเราจะไปต้มนะคะตัวนี้ วันนี้เราจะทำเกี๊ยวน้ำให้คุณตาคุณยายกินนะคะ เกี๊ยวน้ำอันนี้ห่อธรรมดานะคะทุกคน เราจะไปห่อแบบนี้ด้วย ห่อให้เป็นวงกลม
นี่อีก
โอ้ยูโรพี่ยูโรได้2อันเร็ว ห่อเร็วๆพี่ยูโร
มันทำยากอ่ะ
ไม่ยากเลย หัดทำครับ ยูโรก็จะได้เก่งนะ เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ ห่อเกี๊ยวก็จะได้หลายแบบนะทุกคน
ต่อไปมากินกัน
นี่
จึ๊บ ใส่แบบนี้ นี่
เหมือนไหมทุกคน
แล้วก็เอาอันนี้มาทาก่อนนะ
พี่โรทำเกี๊ยวทานตะวันนะเดี๋ยวแม่ทำเกี๊ยวน้ำนะ
เกี๊ยวน้ำเป็นยังไงครับ
นี่ไง อ๋อโอ้ค่ะเดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะ เออทำไมต้องอะไรคือ
เหนียว
อ้าวไม่เป็นไรโรก็ทำแบบนี้ ก็ติดไปเลย นี่ไงซ่อนไว้ตรงนี้ นี่ไง เดี๋ยวเราจะทำเยอะๆไปฝากพี่
ไอ้
ไอ้แล้วก็ป้า
ที่กินมาม่ากัน
อะไรคะ
ป้าเอ
ป้าเอ
ที่กินมาม่ากัน
เดี๋ยววันนี้พี่ไอ้กับป้าเอจะมานะ
มากินดูกัน
จะมาไหว้นะคะวันนี้วันพระใหญ่นะคะ
ว้าว
ป้าเอกับพี่ไอจะมาไหว้พระมาไหว้ตากับยายเราก็จะชวนมากินเกี๊ยวนะคะทุกคน
น่า สนใจ เกี๊ยวทอด
จะทำเกี๊ยวไว้ต้อนรับพี่ไอกับป้าเอกับลุงอูนะคะ
นั่นแหละ เราจะมาแอบแกล้งกัน
แอบแกล้งใคร
แอบแกล้งว่าเรา
ทำไมต้องแกล้งด้วย
ทำเกี๊ยวว่าเราไม่ได้ทำอะ
ยังไงไม่เข้าใจ
เราไม่ได้ทำเกี๊ยว
อ้าวก็ทำเกี๊ยวนี่ไง
ไม่ได้ทำหลอกแกล้งเฉยๆ
หมายถึงยังไงแม่ไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจที่ยูโรพูดเลย
โอ้ไม่เข้าใจ
อ้าวจริง
เศร้าเลย
ไม่เข้าใจเลยยูโรพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เศร้าเลย
อ้าว ยูโรพูดให้มันรู้เรื่องสิคะ แกล้งยังไงทำไมต้องแกล้งด้วย
อุ๊
อะไร
กรรไกรหาย
ใจหายก็อยู่หน้าตัวเองจะหายไปไหน อะไรเนี่ย
<laughs> นี่แบบนี้แล้วก็ตัดตรงนี้
อย่าตัดมือตัวเองนะ
นี่
อย่าตัดมือตัวเองนะเข้าใจไหม
แล้วก็ตี ตัด
อู้ กับตัดมือตัวเองเลย
เสร็จแล้ว แล้วก็เอาน้ำทาตรงนี้
เกือบตัดมือตัวเอง
นี่
เกือบพี่ยูโรตัดมือตัวเองเลย
นี่ทา นี่ เอาทา
พี่ยูโรจะตัดมือตัวเอง
ตรงนี้ ทาเสร็จแล้วก็เอาลูกชิ้น มาใส่ตรงนี้ นี่ ใส่เข้าไป เอาน้ำทาตรงนี้
ใส่เข้าไปนะคะทุกคน
เอาน้ำทา เข้าไป
ว่าได้ ทานตะวัน
แล้วก็เอาติดกัน
บานแล้วค่ะทุกคน
แล้วก็เอาติดกัน นี่เอาติดกันเข้าไป แล้วก็จะได้ ทานตะวัน
นี่ก็ได้อะไร
ได้ดอกทานตะวัน
ทานตะวัน
นี่ดีแล้วก็จะได้แบบนี้
หน้าบานๆเหมือนใคร
เหมือนแม่
<laughs> เหมือนแม่เหรอ
ดีสวยไหม
หน้าบานๆเหมือนแม่
นี่เป็นดอกไม้เลยทุกคน นี่
ทำเร็วๆสิ
ทำเร็วไม่เป็น
อ่ะติ้งต่องไทย
ไม่รู้ประเทศไทย
จูอุ้ยได้เยอะเร็ว
คือ
เร็วๆสิทำเร็วๆสิ
คุณทำช้ามากครับ
คุณนั่นแหละครับ คุณนั่นแหละครับทำช้ามาก
ใครอ่ะ
คุณนั่นแหละ
เนี่ยใครอ่ะ ใครทำช้า
โดนนั่นแหละ
เอ๊ ติ
รีบทำนะครับเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะครับ
เช็ดผ้า
เดี๋ยวจะไม่ได้ทอดนะครับ
ไม่เป็นไร
ทำไมไม่เป็นไร
แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปทอดนะครับ นี่
แล้วก็เอาไปทำอะไรอีกคะ
เอาไปกิน
เอาไปต้มค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาตอนทอดมาให้ดูนะคะเราจะเอาไปทอดก่อนนะคะ มาทอดกันนะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นดอกทานตะวันนะคะสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เราทำไฟอ่อนๆนะคะถ้าทำไฟแรงมันจะไหม้นะคะ ให้ออกเป็นสีเหลืองๆก่อนนะคะค่อยพลิกนะคะทุกคน นี่สวยงามมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะพลิกขึ้นนะคะ พี่โลมาดูซิสวยไหม
อร่อยใจได้
ใช้ได้ไหม โอ้พี่โลได้กินแล้ว นี่นะคะ เป็นดอกทานตะวันค่ะทุกคนสวยไหม นี่ทำไมเป็นดอกเลยเนี่ย ยูโรไม่ทำเป็นดอกเหรอ
ฝีมือยูโรกับฝีมือแม่
โอ้ ฝีมือยูโรกับฝีมือแม่ ยูโรว่าอร่อยเลยค่ะทุกคน
ใช้ได้
ว้าวเหลืองสวยมากเลยค่ะ
ตากับยายก็พูดว่าใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้เหรอไม่อร่อยเหรอ
อร่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็จะได้เกี๊ยวเป็นดอกทานตะวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครูแป๋ม and ยูโร channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย